ความรักมันไม่ใช่แค่คำพูดหรือคำสัญญา แต่มันคือการกระทำที่คอยพิสูจน์ทุกวันว่าคนหนึ่งคนพร้อมจะยืนอยู่ข้างเราในทุกช่วงเวลา ทั้งวันที่ฟ้าสดใสและวันที่พายุถาโถม ความรักไม่ได้สมบูรณ์แบบ และมันก็ไม่ควรจะเป็น เพราะถ้ารักเป็นเพียงสิ่งที่สมบูรณ์แบบ มันจะกลายเป็นภาพลวงตา ไม่ใช่ของจริง ความรักคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็น ไม่ใช่ในแบบที่เราอยากให้เขาเป็น มันคือการหันหน้ามองกันในวันที่เหนื่อยที่สุด และบอกว่า ไม่เป็นไร เราจะผ่านมันไปด้วยกัน รักไม่ใช่เรื่องของคนสองคนที่สมบูรณ์แบบ แต่คือเรื่องของคนสองคนที่พร้อมจะเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน ความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่เป็นการปล่อยให้ต่างฝ่ายได้บินในทิศทางของตนเอง ในขณะที่ยังมองเห็นกันอยู่ในเส้นทางเดียวกัน และที่สำคัญที่สุด ความรักไม่เคยต้องการอะไรที่มากไปกว่าความจริงใจ เพียงแค่เรารักด้วยหัวใจที่สมบูรณ์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือก็จะดูเรียบง่ายและมันจะสวยงามด้วยตัวมันเอง เพราะสุดท้ายแล้วความรักไม่ใช่เรื่องของการตามหาใครสักคนเพื่อมาเติมเต็ม แต่มันคือการพบใครสักคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เคยขาดอะไรเลยตั้งแต่ต้น เพียงเพราะเขาอยู่ตรงนี้ข้างเรา แค่นั้นก็เพียงพอ